รายได้ตรงนี้มันสูงมาก ทำให้พวกนักการเมือง ที่มีจิตใจ คือมีเถยจิตเป็นโจรเนี่ยก็คือเป็นโจร ในสันดาน เริ่มไปจับมือกับกลุ่มจีนเทา แต่ก่อนยังไม่มีจีนเทาเนี่ยกลุ่ม romance scam เนี่ย ที่เป็นสแกมเมอร์หลอกลวงให้รักส่วนใหญ่จะเป็น ไนจีเรีย เป็นผิวดำมาตั้งฐานอยู่แถว นานาเนี่ยแล้วก็มาปลอมตัวเป็นทหารอิรัก โปรไฟล์ดีก็หลอกกัน หลอกผู้หญิงไทยให้รักหลอกผู้หญิงไทยให้หลงหลอกให้ผู้ชายไทยรักหลอกให้ผู้ชายไทยหลงแล้วก็โอนเงินไปให้อย่างนั้นอย่างนี้ นี่สแกมเมอร์สมัยก่อนแต่สแกมเมอร์ของจีนนี่พัฒนาแล้วก็เป็นธุรกิจอาชญากรรมออนไลน์ขนาดใหญ่แต่ก็เป็น call center แล้วก็ไปพ่วงกันเป็นพนันออนไลน์ ท่านทั้งหลายครับ รายได้ตรงนี้มันสูงมาก ทำให้พวกนักการเมือง ที่มีจิตใจ คือมีเถยจิตเป็นโจรเนี่ยก็คือเป็นโจร ในสันดาน เริ่มไปจับมือกับกลุ่มจีนเทา เมื่อเริ่มไปจับมือกับกลุ่มจีนเทาก็เริ่มดำเนินการ หัวคิดแบบโจร คำนวณ ต้องเป็นคณิตศาสตร์ทางการเมือง คณิตศาสตร์ทางการเมืองแล้วก็ต้องดูว่า จะ ได้สสกี่คน ขอสอคนหนึ่งใช้เงินเท่าไหร่หายังไง จะไปกินเปอร์เซ็นต์ทุจริตคอร์รัปชัน ในงบประมาณมันก็ได้ไม่ถึงนะครับ เช่น ถ้าจะทุจริตในโครงการก่อสร้าง โครงการขนาดใหญ่สมมุติว่า หนึ่งพัน ล้าน หนึ่งพัน ล้านมันก็จะมีระบบในการที่จะเรียกเงินค่าเปอร์เซ็นต์นี่ สูงสุดนักการเมืองมันก็ได้แค่สามหรือห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นล่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งพัน ล้านก็คือห้าสิบล้าน ห้าสิบล้านในผู้แทนคนเดียว แล้วมันจะต้อง มีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่แบบพันล้านนี่อีกกี่โครงการล่ะแล้วมันจะเอาเงินงบประมาณจากไหนล่ะมา ทำโครงการแบบนี้ ดังนั้นมันก็คือ วิธีการที่จะต้องไปคบกับพวกโจรจีนเทา เพราะเห็นแล้วว่าถ้าดูแลเงินงบประมาณหากินกับการทุจริตในวงราชการอย่างเดียวเนี่ยไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาที่จะเอาเงิน จำนวนมากไป เพื่อให้พรรคการเมืองของตนเองซื้อเสียงไม่มีปัญญา แต่ถ้าคบกับจีนเทา ถ้าคบกับพวกแก๊งสแกมเมอร์ พวกทำคอลเซ็นเตอร์พวกทำพนันออนไลน์เนี่ยโอ้ เงิน ไหลมาเทมา ต้องการจะหาเงินหมื่นล้าน เพื่อมาซื้อเสียงให้ได้ผู้แทนราษฎรหนึ่ง ร้อยคนไม่ยากเลย นี่ไงครับ มันจึงเป็นการปรากฏตัว ของผู้นำทางการเมืองไปปรากฏตัวกับพวกฟอกเงินของแก๊งสแกมเมอร์ ผมถามว่าคน ที่มีสุจริตชนที่ไหนจะไปคบกับพวกจีนเทา คนที่เป็นสุจริตชนที่ไหนจะไปคบกับพวกทำคอลเซ็นเตอร์พวกสแกมเมอร์ เหมือนเราเนี่ยแหละ ถ้าเราเป็นคนปกติธรรมดาเรารู้ว่าไอ้คนนี้มันเสพยาบ้ามันขายยาบ้าเราจะไปคบกับมันทำไม ถึงแม้มันจะเป็นเพื่อนเรา เราก็ไม่คบกับมัน เพราะรู้ว่ามันค้ายาเสพติด รู้ ว่ามันติดยาเสพติด เหมือนกัน ผมมีเพื่อน รุ่นพี่ มารู้ทีหลังว่าเขา ติดการพนัน อย่างงมงายเราก็ต้องออกห่างออกห่าง ผมมีเพื่อนสนิทนะ เรียนห้องเดียวกัน และก็เป็นคนเก่งด้วย ถึงขนาดว่าได้ทำงานในกระบวนการยุติธรรมนั่นแหละเขาเรียกท่านท่านสุดท้าย ต้องถูกออก จากราชการผมก็ไปสอบถาม ตอนแรกก็ไม่รู้นะว่า เขาติดการพนัน มารู้ทีหลังอ้าว โอ้พอเรารู้เราก็ เริ่มออกห่างเห็นไหมครับ นี่แค่พฤติกรรมธรรมดาของเราเราท่านท่าน ถ้าเรารู้ว่าเพื่อนเราเป็นโจรเพื่อนเราติดการพนันเพื่อนเราติดยาเสพติด เรายังไม่อยากจะคบมันเลย หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องเราถ้าเป็นคนแบบไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่อยากจะคบมันเลย แล้ว มันมีคนดีที่ไหนที่ไปคบกับคนอย่างนี้ล่ะไม่ดีหรอกเนี่ยตัดสินใจง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นหลักฐานที่ปรากฏชัด จะอ้างว่ายังไงก็แล้วแต่แต่เมื่อมีหลักฐานปรากฏชัดว่าท่าน นักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายนี่ ไปคบหาสมาคมกับแก๊งจีนเทา ไปคบหาสมาคมกับคนที่ทำหน้าที่ฟอกเงินให้กับกลุ่มจีนเทา ตีความหมายไว้เลยว่าไอ้พรรคการเมืองพวกนี้ไอ้นักการเมืองนี้ล่ะ มัน เป็นพรรคที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ ดังนั้นท่านทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องนำมา ในการตัดสินใจ ในการเลือก ผู้สมัครสสในการเลือกตั้งครั้งหน้า ในการเลือกตั้งครั้งหน้า เราต้องพิจารณา จาก ข่าวข่าวที่เกิดขึ้นณวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นกรณี บริษัทปรินโฮลดิ้ง กรุ๊ป ที่กำลัง ถูกจัดการอยู่ในขณะนี้นี่ เฉินจือนี่ เฉินจือคบกับใคร เฉินจือเข้ามายุ่งเกี่ยวในภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ของไทย เฉินจือเข้ามาเกี่ยวข้องกับภาคการเมือง พรรคการเมืองของไทย เฉินจือนี่ออกยาเฉินนี่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของไทย แสดงว่าคน ที่เขาไปยุ่งเกี่ยวกับเขาน่ะ มันไม่ใช่คนที่ปกติแบบเรานะไม่ใช่สุจริตชน หรือกรณี ฮุยวัน กรณีฮุยวัน ก็เข้ามายุ่งเกี่ยวกับธุรกิจในไทย การเมืองในไทย ข้าราชการในไทยหรือกรณี ยิมเลียก เบนจามิน จากเครือข่าย บี ไอ ซี ซึ่งกำลังจะถูกสหรัฐอเมริกาออกกฎหมายยึดทรัพย์และดำเนินคดีอาญาออกหมายแดง สุจริตชนที่ไหนครับจะไปคบกับคนเหล่านี้ สุจริตชนที่ไหนจะไปคบกับคนพวกนี้ ไม่มีครับดังนั้นใครที่ไปคบกับคนพวกนี้นี่ให้เข้าใจไว้เลยว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง ใครไปคบกับ เฉินจื่อใครไปคบกับฮุยวันใครไปคบกับ บี ไอ ซี ให้เข้าใจไว้ได้เลยว่า มีส่วนร่วม ในการสนับสนุนไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมหรือได้ประโยชน์ กับขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ พวกสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์และพนันออนไลน์ซึ่งวันนี้มันกลายเป็นกลุ่มเดียวกันแล้ว แล้วเราจะเลือก คนพวกนี้ มาเป็นผู้มีอำนาจ ปกครองประเทศไทยเลยครับนี่ผมตั้งคำถามไว้นะ ถ้าคนพวกนี้ได้มามีอำนาจ ได้ปกครองประเทศไทย อะไรจะเกิดขึ้นครับมันก็จะเปลี่ยนประเทศไทย ให้กลายเป็นประเทศเทา สภาพของประเทศไทยจะไม่ต่างจากรัฐ อาชญากรรมเหมือนที่กัมพูชากำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ รัฐบาลเกาหลีใต้ยื่นคำขาด ให้ฮุนมาเน็ตต้องคืน คนเกาหลีใต้ ทุกคนในกัมพูชามาให้กับรัฐบาลเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อหรือเป็นพวก call center สแกมเมอร์ เมื่อรัฐบาลเกาหลีใต้ประกาศอย่างนั้นครับ เครือข่ายสแกมเมอร์ในสีหนุวิล แต่คือ เตรียมย้ายเมือง เตรียมย้ายเมืองจะย้ายไปที่บาเวต จะย้ายไปที่เมืองกัมปอต บริเวณ เทือกเขาบอโก ย้ายจากสีหนุวิลไป เราต้องการให้ประเทศไทยเป็นแบบนั้นแหละครับ เราต้องการให้มีค่ายกักกัน มีลวดหนาม อยู่บนกำแพง มียามถืออาวุธ คุ้มครองธุรกิจเถื่อนเถื่อน ของพวกแก๊งจีนเทาเลยครับ ดังนั้นนี่คือจุดเริ่มต้น ที่ท่านทั้งหลายจะต้องเอามาคิดเลย ว่าพรรคการเมืองใดก็ตามนักการเมืองใดก็ตามที่ไปคบหาสมาคม กับคนเหล่านี้ ขอให้ท่านเชื่อเลยว่า นี่แหละคือพรรคการเมืองพรรคสแกมเมอร์ พรรคการเมืองแบบคอลเซ็นเตอร์พรรคการเมืองแบบพนันออนไลน์ ถ้าอำนาจไปตกอยู่ในมือกับคนเหล่านี้ หายนะจะบังเกิดกับประเทศไทย ประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยอาชญากรรม เราจะเป็นสวรรค์สำหรับฆาตกร เราจะเป็นสวรรค์สำหรับอาชญากรรมทั้งหลาย